สำหรับในคาบนี้นะครับ ให้หนูออกแบบในเรื่องเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งโคกหนองนาโมเดลนี้เป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งต่อยอดมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องการวางแผนเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโคกหนองนาโมเดลที่หนูกำลังจะออกแบบนี้นะครับ ในสมุดเรานะครับครูให้เป็นเนื้อที่ของนา แล้วหนูออกแบบว่าหนูจะขุดบ่อตรงไหน เลี้ยงไก่ตรงไหน หรือว่าปลูกพืชอะไรตรงไหนนะครับ ให้ออกแบบในแนวนอนนะครับ ซึ่งในไลน์กลุ่มนะครับครูส่งเข้าไปให้ดูแล้วในเป็นการออกแบบตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนดูในไลน์กลุ่มของตัวเอง แล้วก็ใช้ความคิดของตัวเองในการออกแบบนะครับ เพื่อที่จะ ไปปรับปรุงในพื้นที่จริง
อ๋อ
ถ้าหากมีโอกาสมีเงินทุน
ขาเนี่ยบ่ซ้ำกัน
นะครับพอจะเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
โอเคนะครับ ลงมือทำได้นะครับ ซึ่งครูส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วนะครับ
ดับไป